สวัสดีครับกลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับคริสเตียโน โรนัลโดครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาต้องการมากกว่านี้ครับต้องการอะไรมากกว่านี้ก็คือจำนวนประตูนั่นเองหลังจากที่เขานี่กลายมาเป็นนักเตะคนแรกนะครับที่สามารถจะยิงได้ถึง แปดร้อยห้าสิบ ประตูเขากล่าวว่าเขายังคงมีความกระหายครับในการที่จะยิงประตูหลังจากที่เพิ่งจะทำไป แปดร้อยห้าสิบ ประตูนะครับในระดับสโมสรและก็ระดับทีมชาติขอบคุณเพื่อนร่วมทีมนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับอดีตผู้จัดการทีมทุกคนนะครับรวมถึงในปัจจุบันด้วยที่ทำให้เขานี่ประสบความสำเร็จทั้งในระดับชาติและก็ในระดับสโมสรโรนัลโดนี่จะพาทีมชาติโปรตุเกสลงสนามพบกับทีมชาติสโลวาเกียนะครับในศึก football ยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกครับแล้วหลังจากนั้นครับตามด้วยพบกับทางด้านลักเซมเบิร์กให้สัมภาษณ์ในหลายๆประเด็นครับในหลายๆเรื่องครับก็ผ่านมาทางด้านมาก้า แปดร้อยห้าสิบ ประตูมันเป็นความสำเร็จที่เป็นประวัติศาสตร์ก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ทีเดียวสำหรับผมเพราะว่าผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะสามารถทำแบบนั้นได้แต่ผมต้องการมากกว่านั้นผมต้องการที่อยากจะเป็นระดับท็อปผมนี่เป็นคนที่คิดใหญ่อยู่แล้วผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มีส่วนช่วยเหลือผมทั้งในระดับสโมสรทั้งในระดับทีมชาติทุกที่ที่ผมเคยลงเล่นนอกจากนี้นะครับเขายังบอกแล้วครับว่าตราบใดก็ตามที่เขายังคงลงเล่นอยู่เขานี่ต้องการที่จะตั้งมาตรฐานเอาไว้สูงครับเขาต้องการที่อยากจะเอาชนะในทุกๆเกมนะครับโดยเฉพาะสองเกมที่กำลังจะมาถึงถ้าหากเอาชนะได้ครับพวกเราก็มีโอกาสครับที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายในศึก football ยูโรแหมก็ยังอีกหลายเกมอยู่นะครับโรนัลโด้นี่ประสบความสำเร็จกับทีมชาติโปรตุเกสอย่างยิ่งใหญ่ก็คือการพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ football ยูโรในปี สองพันสิบหก เอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นอกจากนั้นก็ยังได้ออกมาเปรยๆนะครับ football โลกปี สองพันยี่สิบหก ส่งสัญญาณนะครับว่าเขาอาจจะไม่ลงเล่นก็ได้ครับในอีก สี่ ปีข้างหน้าไม่ถึง สี่ ปีแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็อายุ สามสิบแปด ปีจนถึงตอนนั้นนี่ก็ประมาณ สี่สิบสอง แล้วนะครับเขาบอกว่า football โลกปี สองพันยี่สิบหก เหรอด้วยความสัตย์จริงนะผมยังไม่สามารถที่จะไปคาดการณ์อะไรใดๆได้อะไรๆมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ผมขออยู่กับปัจจุบันซะก่อนผมต้องการที่อยากจะลุยในศึก football ยูโรแล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีการตั้งคำถามกับโรนัลโดนะครับหลังจากที่เขานี่เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาถึง ห้า สมัยกับแมนยูสมัยหนึ่งนะครับกับเรอัลมาดริดอีก สี่ สมัยก็มีการถามนะครับว่าคุณจะยอมแลกไอ้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับการคว้าแชมป์ football โลกหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ครับส่วนเวลาที่ทีมชาติโปรตุเกสจะลงสนามพบกับทีมชาติสโลวาเกียโปรตุเกสออกไปเยือนนะครับตรงกับเวลาบ้านเราเช้าวันเสาร์ครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ก่อนลงสนามในเกมดังกล่าวดีทีมชาติโปรตุเกสก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับในกลุ่ม J ครับลงเล่นไปแล้ว สี่ นัดเก็บชัยชนะรวดยิงไป สิบสี่ ประตูยังไม่เสียแม้แต่ลูกเดียวครับ สิบสอง แต้มเต็ม ส่วนสโลวาเกียครับมีอยู่ สิบ คะแนน ชนะ สาม และก็เสมอ หนึ่ง ทีมที่เก็บชัยชนะรวดนะครับในศึก football ยูโรรอบคัดเลือกนี่ก็มีทางด้านสกอตแลนด์นะครับทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสและก็ทีมชาติอังกฤษครับ สิบเอ็ดตัวจริงของทีมชาติโปรตุเกสนะครับที่คาดว่าจะลงสนามก็เป็นทางด้านคอสตาครับเปรา ดีอาสนะครับ อังเดรซิลวาครับ คอนซาโล ปารินยา เฟอร์นันเดส ดาโล เบรโดซิลวา คริสเตียโน โรนัลโดครับ แล้วก็ราฟาเอล เลอา เกมนี้ ถือคาดกันว่าทีมชาติโปรตุเกสครับจะเอาชนะสโลวาเกียไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ทางด้านเดวิดเจมส์นะครับ อดีตผู้รักษาประตูในพรีเมียร์ลีกนี่ได้ออกมามีความคิดที่แตกต่างครับ แสดงความคิดเห็นบอกว่า เออร์ลิงฮาแลนด์ครับสมควรที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์เหนือลีโอเนล messi ครับ ทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งเต็งสองเลยนะครับ เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปี messi สามสิบหก ปี คือถ้าหากเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ได้ในปีนี้นะครับ รับประกันได้เลยครับว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ในฤดูกาลหน้าก็น่าจะเป็นคนที่มีโอกาสจะได้รางวัลนี้มากที่สุด ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นจนถึงณตอนนี้นะครับ เพราะว่าฟอร์มการเล่นของเขาในเวลานี้ก็ไม่ได้ลดประสิทธิภาพลงแต่อย่างใดครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางด้านเดวิดเจมส์นี่มีแนวความคิดที่ไม่เหมือนกับคนอื่นครับ เขาบอกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ควรที่จะได้รับรางวัลบัลลงดอร์ครับ สามสิบห้า เกมในลีกนะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วยิงไปถึง สามสิบหก ประตู พาทีมคว้าทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ เอฟ เอ ครับ ในขณะที่เลโอเนล messi ครับ หลักๆเลยก็คือคว้าแชมป์ลีกเอิงกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ แล้วก็แชมป์โลกครับ บางคนบอกว่าเขาสามารถที่จะทำประตูได้เท่านั้น แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ผมมองได้เลยนะว่านักเตะคนนี้ยอดเยี่ยมมากๆเมื่อปีที่แล้ว เขาคว้าสามแชมป์ มีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นที่เคยทำได้ในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ ใช่เขายังไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ football โลกได้ แต่ทุกครั้งที่เขาส่งลงสนามทุกๆคนก็คาดหวังว่าเขาจะสามารถยิงประตูได้ แล้วคุณต้องการอะไรอีกล่ะในการที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์หลังจากทำผลงานได้ขนาดนี้ ส่วนทางด้านลีโอเนล messi เขามีนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขามีทีมที่ยอดเยี่ยมอยู่รอบๆตัวเขา เขามีหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก ก็คือทางด้านมาร์ติเนส เขามีแม็กอลิสเตอร์ มีทางด้านเดอพอล พวกเขาทำผลงานได้ดี แต่ว่ามันเป็นแค่ในวินเทอร์เท่านั้น แต่ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ผู้คนทั่วทั้งโลกดีต่างก็ตื่นเต้นนะครับ กับรางวัลบัลลงดอร์ครับว่า messi จะคว้าบัลลงดอร์สมัยที่แปดได้หรือเปล่า ทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นี่จะคว้าสมัยแรกได้หรือเปล่า แต่ตัวของลีโอเนล messi นี่เขาเฉยๆครับ หลังจากที่คว้ามาแล้วถึง เจ็ด ครั้งนะครับ สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง สองพันสิบห้า สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพั พันยี่สิบเอ็ด ครับ เขาบอกว่าตอนนี้เขาเฉยๆแล้วนะครับกับการที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ เป้าหมายสุดท้ายของเขาเขาก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ football โลก ไปดูนะครับว่าตำแหน่งไหนนี่ที่เหมาะกับชาอูฟิลิกซ์มากที่สุดครับ ชาบี้ดีจะใช้ชาอูฟิลิกซ์ในตำแหน่งไหนครับกับการลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาก็มีการเปิดสถิตินะครับจากทางด้านบาร์ซ่ายูนิเวอร์แซลครับบอกว่าเวลาที่ชาวด้านชาอูฟิลิกซ์ลงเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบ หนึ่งร้อยสิบเก้า เกม ยิงไป สามสิบห้า ประตูกับทำได้อีก ยี่สิบ แอสซิสต์ ในขณะที่เวลาเราเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายครับ สามสิบสอง เกม ยิงไป สิบสาม ลูกกับอีก แปด แอสซิสต์ แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าครับ ลงเล่นไป สี่สิบ เกม ยิงไป สิบสาม ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ ถ้ามีการเทียบออกมานะครับ เวลาลงเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบเนี่ย เท่ากับว่าชาอูฟิลิกซ์จะมีส่วนกับประตูที่เกิดขึ้นทุกๆ สองจุดหนึ่งหก เกม เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนี่จะมีส่วนกับประตูที่เกิดขึ้นทุกๆ หนึ่งจุดห้าสอง เกม ในเวลาที่ลงเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ จะมีส่วนกับประตูที่เกิดขึ้นทุกๆ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เกมครับ ถ้าดูอย่างนี้นี่ตำแหน่งที่ดีที่สุดของทางด้านชาโอฟิลิกซ์ก็น่าจะเป็นนักเตะในตำแหน่งปีกซ้าย ลูก้าโมดิชนะครับ นักเตะมิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดทีมชาติโครเอเชียก็ได้ออกมาพูดถึงหลายๆประเด็นครับ หลังจากที่นักเตะวัย สามสิบเจ็ด กำลังจะ สามสิบแปด อยู่แล้วดีได้มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านเรอัลมาดริดออกไปอีกหนึ่งปีนะครับ สัญญาของเขาก็จะจบลงหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้ครับ เขาบอกนะครับว่าความต้องการของเขาก็คือต้องการอยากจะอยู่ที่เรอัลมาดริดเหมือนเดิมครับ ความปรารถนาของเขากับสโมสรมันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่ตกลงกันได้อย่างรวดเร็วในเรื่องของการเซ็นสัญญาครับ เหมือนเดิมครับตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขาก็บอกว่ามันก็เรื่องธรรมดานะที่รู้สึกผิดหวังครับ ที่ต้องออกสตาร์ทในฐานะนักเตะตัวสำรอง แต่ว่านี่คือเรอัลมาดริด พวกเรามีนักเตะที่ดีๆอยู่มากมายครับ นักเตะระดับซีเนียร์ในสโมสรนี่ก็จะต้องช่วยเหลือนักเตะเหล่านั้นนะครับ เพื่อทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จนั่นคือสิ่งที่สโมสรต้องการ แต่เขาก็บอกนะครับว่าเขายังคงภูมิใจครับที่ยังคงสามารถเล่นให้กับทางด้านเรอัลมาดริดได้อยู่ครับโหนี่จะ สามสิบแปด ปีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสภาพความฟิตนี่ยังยอดเยี่ยมมากๆครับ ถามว่าคิดถึงทางด้านคาริมเบนเซม่าไหมไอ้นี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าลงเล่นด้วยกันมาตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปี มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับอย่าต้องคิดถึงเขาไม่ใช่แค่คาริมเบนเซม่ายังรวมถึงคนอื่นๆด้วย ไม่ว่าทางด้านเซร์จิโอ รามอส มาเซโล คริสเตียโน โรนัลโด แล้วก็คนอื่นๆอีก ได้รับข้อเสนอจากทีมอื่นไหม มีนะครับ มีข้อเสนอจากทีมอื่นเข้ามาครับ รวมถึงในทางด้านซาอุดิอาระเบียด้วย แต่ว่าเขาไม่สนใจครับ สิ่งเดียวของเขานะครับ ความปรารถนาของเขาก็คือเรอัลมาดริดเท่านั้น ทางด้านเลโอนาร์โดนะครับนี่ก็อดีต Sporting Director ของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงได้ออกมาบอกนะครับว่าลีโอเนล messi เนย์มาร์และก็ mbappe ครับพวกเขาไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของทีมมันแย่ลง นักเตะอย่างพวกเขานี่เป็นนักเตะที่มีความสามารถครับสิ่งที่พวกเขาขาดไปตอนที่อยู่กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงก็คือความเคารพนั่นเอง messi กับทางด้านเนย์มาร์ไม่อยู่แล้วนะครับเหลือแต่ทางด้าน mbappe คนเดียวเท่านั้นเองซึ่งก็มีโอกาสจะย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับ เลโอนาร์โดนะครับได้ออกมาบอกว่านักเตะเหล่านี้นี่เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถมันไม่มีความสับสนวุ่นวายอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้น พวกเขาสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างมากมายพวกเขาไม่ได้นักเตะที่จะมาสร้างปัญหาหรือถ้าหากพวกเขาสร้างปัญหาพวกเขาก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้เอง นักเตะเหล่านี้ต้องการความไว้วางใจนะครับแล้วใครล่ะที่ทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจรู้สึกได้รับความมั่นใจก็คือสโมสรนั่นเองนั่นคือพวกเราที่จะต้องทำสิ่งนั้น นักเตะอย่างพวกเขาสามารถที่จะพาทีมเก็บชัยชนะได้เขาสามารถที่จะพาทีมคว้าแชมป์ได้แล้วถ้าหากเขาคว้าแชมป์ได้ใครล่ะประสบความสำเร็จก็คือสโมสร รวมถึงเจ้าของทีมพวกเขาสามารถทำสิ่งนั้นได้ ก่อนหน้านั้นเนย์มาร์ก็ออกมาบอกนะครับว่ามันเป็นความโชคร้ายครับเขาบอกนะครับว่าขนาดกาแล็กติกอสนี่ก็ยังไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้เลยมันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละเพราะเรามีทีมที่แข็งแกร่งมากๆตัวผม messi รวมถึงทางด้าน mbappe เพียงแต่ว่ามันไม่ฟิตเท่านั้นเองพวกเราต้องการที่อยากจะคว้าแชมป์ทุกสิ่งทุกอย่างพวกเราสนิทกันมากใน locker room แต่บางครั้ง football มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นอะไรที่มันสำเร็จรูป สรุปแล้วนะครับสิ่งที่ทางด้าน Sporting อดีต Sporting Director ของ ปารีสแซงต์แชร์แมงออกมาบอกก็คือว่านักเตะเหล่านี้ไม่ได้รับความเคารพจากสโมสรครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ